เฮ้สวัสดีครับ พี่พี่แม่แม่น้องๆ ช่องคำก็อ้วนสองคำก็อ้วนครับ อย่างที่บอกนะครับ เพราะว่าเอ่อที่ลงรูปไปทาง Facebook เนาะที่ที่แม่ป่วยตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับ ก็วันนี้จะมาอัปเดตนะครับว่าสาเหตุที่แม่เป็นป่วยเป็นโรคอะไรนะครับ ก็คือมีหนู <laughs> หรือแม่ลูกนกเองนะครับ อ่า วันที่หนึ่งเนี่ยเพิ่นเพิ่นปวดหัว ปวดหัววิงเวียนแล้วก็อ้วกครับ อ้วกอาเจียนเนาะ อาเจียนออกมาแล้วก็เอ่อลืมตาไม่ได้นะครับ ตรวจก็พบความดันสูงแล้วก็น้ำตาลสูงนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนเนาะ อ่า พ่อ พ่อแล้วก็น้องๆที่ที่ทำงานนะครับ พามาส่งที่โรงพยาบาลหนองกี่ ก็คุณหมอก็ตรวจอาการเบื้องต้นนะครับ คุณหมอก็บอกว่าความดันน่าจะสูงนะครับ ก็ให้นอนโรงพยาบาลสักคืนสองคืนเนาะ คุณแม่ก็นอนวันที่คืนวันที่หนึ่งวันที่สองนะครับ ก็อาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับ แต่ก็ก็ยังปวดหัวอยู่ เพิ่นก็ปวดหัว ปวดหัวข้างเดียวนะครับ เพิ่นก็บ่นว่าปวดหัวข้างเดียว เอ่อ แล้วก็เวลาลุกเดิน ลุกเดินเนี่ยมันก็จะวิงเวียนนะครับ วิงเวียนศีรษะ วิงเวียนศีรษะบัดนี้ก็อ่า อาเจียนคือเก่านะครับ บัดนี้พอวันที่สองเนี่ยได้ยาหมอฉีดยาให้ก็ดีขึ้นนะครับ แต่อาการเหล่านั้นก็ยังอยู่อยู่เนาะ ลูกนกกะ เอ๊ะ จั่งใดมันคือบ่หายจักเทื่อ แล้วทีนี้วันที่ เอ่อ เช้าวันที่สามนะครับ หมอเจ้าของไข้เนี่ยก็มาตรวจ อืม เจ้าของไข้ก็มาตรวจ ลูกนกก็ ก็ได้คุยแล้วครับว่าคนไข้อาการก็ ก็ดีขึ้น แต่ก็ยังไม่ คืออาการมันทุเลา แต่มันก็ยังไม่ได้หายขาดนะครับ ทีนี้ก็ เอ่อ คุณหมอบอกว่าถ้างั้นน่ะ เดี๋ยวกลับบ้านเนาะ กลับบ้าน ประเมินให้กลับบ้าน แล้วก็ไปนอนดูอาการ ดูอาการก่อน แล้วก็กินยา คุณหมอให้ยาปรับความดัน แล้วก็ปรับน้ำตาลนะครับ เพราะว่าแม่ก็ยังความดันขึ้นขึ้น ความดันแม่ก็ยังสูง ร้อยสี่สิบ กว่า ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ คือแบบก็ยัง ยัง ยังไม่นิ่งนะครับ อ่า แต่น้ำตาลเนี่ยนิ่งแล้ว น้ำตาลเริ่มนิ่ง อ่า เจาะน้ำตาลปลายนิ้วเนาะ แล้วมันก็เริ่มนิ่ง หมอก็ให้กลับบ้านไปกินยา พอออกจากโรงพยาบาลเนี่ยเช้าวันที่สาม พอเช้าสักสายๆก็กลับบ้าน นางก็เดินไปอาบน้ำนะครับ นางก็เดินไปอาบน้ำไปแบบไปตรวจครัว นางแม่แม่เป็นครอบครัวอ่าแม่เป็นแม่ครัวนะครับแม่ครัวของฟาร์มเพราะฉะนั้นน่ะ นางจะห่วงครัวมากพี่น้อง เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวสิอั่นพาไปถ่ายเพิ่นหายดีก่อนเดี๋ยวให้แม่หายดีก่อนเดี๋ยวสิถ่ายครัวเวลาเพิ่นเฮ็ดครัวนี่เพิ่นสิต้องแบบเนียบผู้ใดห้ามเข้าครัวของนางเด็ดขาดบ่ซั้นสิถูกแบบโอ๊ย <laughs> ป้อยอย่างคักเออเฮี้ยนเฝ้าเฝ้าครัวเป็นนางห้องครัวจนว่าเด็กน้อยว่าอั่นยายหนูคันเจ้าอั่นตายนี่หมู่ข้อยบ่กล้าเข้าครัวดอกหมู่ข้อยย้าน <laughs> นะครับนางก็จะเฝ้าครัวแล้วนางก็ วันนั้นน่ะนางไปอาบน้ำเสร็จปุ๊บนางก็เดินแวะไปครัวทีนี้ครัวนางรกอืม ครัวนางรกเด็กน้อยไปเฮ็ดกับข้าวเนาะเพราะว่าแม่ครัวมันบ่สำบายเด็กน้อยก็ไปเฮ็ดกับข้าวบัดนี้เพิ่นไปเห็นเตาแก๊สเพิ่นสกปรกเพิ่นก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหาไม้ถูพื้นพี่น้อง ขนาดยังปวดหัวอยู่เนี่ยหาไม้ถูพื้นมาถูคราบน้ำมันถูนั่นก็เลยว่าเอออย่าสะพักเด้อก็เลยว่ามันบ่ทันได้หายดีนางก็อ่ะเฮ็ดแหน่ใส่เรา <laughs> ใส่เราต่อ ทั้งที่ลุงเราก็อ่ะมามาก็ถูครัวให้สักพัก พี่น้อง ถือตะกร้าผ้าออกมาก็เลยว่าแม่เฮ็ดอิหยังน่ะ สิซักผ้าก็เลยโอ๊ยวางไว้นั่นล่ะสิซักให้ย้านแต่เราอั่นเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่ได้จั่งซี้นะเอ่อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพิ่นเคยเฮ็ดเพิ่นเคยทำแหมครับสิเอาผ้ามาซักก็ว่าไปนอนไปนอนนี่ก็เลยไล่เข้าอั่น ไปนอนในห้อง นอนในห้อง สักประมาณ บ่ายสามโมงสี่โมงเนาะลุงนกก็เข้าไปนอนนำเพราะว่า ทั้งพี่ทั้งคนเฝ้าก็เมื่อยคือกัน <laughs> นะครับเพราะว่าเฝ้าคนเดียวแนวลูกคนเดียวเนาะพี่น้อง เฝ้าคนเดียวเพราะว่าให้พ่อมาเฮ็ดงานนะครับให้พ่อมาเบิ่งฟาร์มคุมฟาร์มอยู่บัดนี้ก็นอนเอ๊ะสี่โมงคือบ่ลุกก็เลยปลุกขึ้น ปลุกขึ้นสี่โมงกว่าประมาณสี่โมงครึ่งอะครับปลุกไปอาบน้ำ อาบน้ำบัดนี้ก็กินข้าว กินบ่ได้พี่น้อง สังเกตแม่เจ้าของนี่คือหน้าเหลือง กินไปกินข้าวไปคำเดียวนะครับแล้วหน้า หน้าแบบ ผิวซีดหน้าเหลืองพี่น้องหน้าเหลืองก็ได้มานวดนอนนอนนวดให้กันสักพักก็เอายาให้กินยาให้กินก็กลับไปนอนอืม พอกลับไปนอน ก็ ทุเลาลงอาการปวดก็ทุเลาลงแต่ว่าก็ยังมึนหัวยังวิงเวียนคือเก่าบ่ดีขึ้น นะครับมันแค่ทุเลาทุเลาญ้อนญ้อนยาปรับความดันจั่งซี้นะ เออบัดนี้ก็นอนตลอดทั้งคืนเลาก็ลุก มาเข้าห้องน้ำแหน่นั่นนี่แหน่ก็นอนบ่ค่อยหลับกันก็เลยเอ๊ะจั่งใดดีน้อ บัดนี้พอตอนเช้าก็เลย ก็เลยปลุกขึ้นมาสิกินยาให้กินยาเช้ามาเบิ่งอาการก่อนลูกนก เพราะลูกนกแม่กับพ่อนี่อยู่หนองกี่แม่นบ่ครับ แต่ลูกนกเฮ็ดงานอยู่สตึก ห่างกันประมาณร้อยกว่าโล เออ ลูกนกก็ปลุกขึ้นมาเบิ่งอาการก่อนที่สิขับรถไปเคลียร์งานอยู่สตึก เพราะว่าลางานเพิ่นมาแล้วสองมื้อนะครับ ก็เบิ่งอาการก็เลยว่าลองกินนมเบิ่งบ่ เพราะว่าเพิ่นกินอิหยังบ่ได้ตั้งแต่ตั้งแต่เย็นของของของวันที่สามนะครับ เออ ก็เลยเอานมให้กิน แล้วก็กล้วย กล้วยหน่วยหนึ่ง พี่น้องบ่พอนาทีฮากออกมา อาเจียนอ้วก อาเจียนพุ่งออกมาเลย พุ่งออกมาคือแบบ อืม ก็เลยว่าอ่ะก็ซั้นก็กินยาแล้วก็นอน นอนสักพักลูกนกก็ขับรถจากหนองกี่มาสตึกนะครับ อ่าก็มาฮอดประมาณแปดโมงก็เคลียร์งานเคลียร์หยังเรียบร้อยแล้ว เอ่อ สักพักหนึ่งกำลังประชุมอยู่พ่อโทรเข้า พ่อโทรมาบอกว่า แม่อาการบ่ดีขึ้น ก็เลย หือ ในใจนี่สังหรณ์ไว้แล้ว ในใจนี่คิดคิดไว้แล้ว หนึ่งคือความดัน สองคือสโตรกหรือว่าโรคหลอดเลือดในสมอง โรคโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดในสมองมันสิมี อ่า หลอดเลือดตีบ หลอดเลือดอุดตัน หลอดเลือดโป่งพอง หลอดเลือดหดนะครับ โรคที่เกี่ยวกับสมองเนาะ หลอดเลือดในสมอง ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ หรือว่ามันเป็นสโตรกน้อ สโตรกก็คือเกี่ยวกับหลอดเลือดในสมอง ก็บ่ทันก็บ่ทันได้วางใจสโตรก แต่อันดับหนึ่งนี่คือความดันนะครับที่คิดไว้ แล้วก็ปรึกษาหมู่รุ่นน้องที่เป็นเภสัชเป็นเป็นหมอเป็นพยาบาลนะครับก็ปรึกษากันเรื่อย บัดนี้พ่อก็เลยว่า เอาแล้วแล้วงานก็ลากลับมาซะก็เลย เที่ยงก็เลยออกจากสตึกมาฮอดมาฮอดฟาร์มหนองกี่ประมาณบ่ายบ่ายสองนิดนิดนะครับก็พาแม่มาโรงบาลหนองกี่ บัดนี้ก็พอดีหมอเจ้าของไข้เพิ่นเพิ่นขึ้นเวรตรวจตรวจเวรพอดี ก็เลยได้พ้อเพิ่นเพิ่นก็อ๋อบ่ดีขึ้นบ่เพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลย ส่งไปห้องฉุกเฉินเบิ่งอาการก่อนนะครับ เบิ่งฉุกเฉินเบิ่งอาการก่อนบัดนี้ สักพักก็หมอฉุกเฉินก็ส่งกลับคืนมาหาหาหมอผู้ป่วยนอกอีกเทื่อหนึ่ง อันนี้สองหมอแล้ว ส่งกลับมาหาหมอคนที่สาม หมอคนที่สามก็ทดสอบนะครับ โดยการให้แตะแตะปลายจมูก แตะนิ้วหมอ ดึงคอ เช็กเช็กอาการของสโตรกนะครับ ของโรคหลอดเลือดในสมองนี่ กับบัดนี้เลาก็บอกก็บอกว่าเลาชา ชาครึ่งซีก มีอาการชาครึ่งซีกนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อกระตุก กระตุกเป็นระยะนะครับ อืม แล้วก็ยังมีอาการอ้วก ยังมีการอาเจียน วิงเวียนเหมือนเดิมนะครับ ไม่ดีขึ้น ก็เลยคุยกับหมอ หมอฉุกเฉินนะครับ ว่าอาจารย์ถ้าอย่างนั้นอ่ะ ส่งไปทำ อ่า เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่นางรองไหม เพราะว่าที่หนองกี่มันไม่มี มันไม่มีเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับ มันเป็นโรง โรง โรง โรงพยาบาล โรงพยาบาลขนาดเล็ก ก็เลยต้องส่งมาที่โรงพยาบาลหนองกี่ เพราะเขาจะมีเครื่อง อ่า เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ หมอฉุกเฉิน ก็ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณอาจารย์หมอที่อยู่โรงพยาบาลหนองกี่ทั้งสามท่านที่ ที่ซอยการประเมินเคสนะครับ ที่ซอยการประเมินเคสลูกก็ทำหน้าที่รายงานนะครับ รายงานอาการ สิบอกไว้เลยว่าผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าพ่อแม่เราเจ้าของนี่ป่วยนะครับ ให้พยายามเบิ่งเวลาแล้วก็จดอาการไว้ พี่น้อง ยามเราไปหาหมอให้เราเล่าอาการที่ ที่คนป่วยเนี่ยนะครับ ที่คนป่วย อ่า เกิดขึ้นเนี่ย โดยละเอียดให้หมอฟัง หมอเขาก็สิพิจารณานะครับ ต้องขอบคุณอาจารย์หมอที่อยู่โรงพยาบาลหนองกี่ อย่างมากเลยนะครับ ที่ ที่ประเมินว่าเป็นเคสสโตรกหรือว่าเคสโรคทางหลอดเลือดทางสมองนะครับ ก็ส่งพี่น้องขึ้นรถฉุกเฉินมา มาโรงพยาบาลนางรองนะครับ มาโรงพยาบาลนางรองก็รับช่วงต่อ ก็พาไปสแกนสมอง เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับ เข้าอุโมงค์ <coughs> เข้าอุโมงค์ปุ๊บนะครับ ผล เอ็กซเรย์ออกมาเป็นเส้นเลือดฝอยในสมองนะครับ เส้นเลือดฝอยในสมองอ่ะมันตีบ อืม เครื่องเอ็กซเรย์อาจารย์ อาจารย์หมอเอ็กซเรย์นะครับ อ่านฟิล์มว่าได้อย่างนั้น ก็เลยส่งตัวขึ้น ขึ้น เอ่อ ขึ้นแผนกผู้ป่วยวิกฤต อ่า ทางหลอดเลือดนะครับ ทางหลอดเลือดทางสมอง หรือว่าผู้ป่วยสโตรกนี่แหละนะ ทางศัพท์การแพทย์ก็จะเรียกสโตรกเนาะ เอ่อ ส่งขึ้นนะครับ ขึ้นวอร์ดก็ให้ยานั่นนี่นู่น แล้วก็อาการก็ทุเลาขึ้นนะครับ พอ <coughs> พอส่งแม่ขึ้นวอร์ดแล้วก็ลูกนกก็กลับไปส่งพ่ออยู่หนองกี่ แล้วก็กลับมานอนโรงพยาบาล โรงพยาบาลบ่ให้นอนเฝ้าพี่น้อง เนื่องจากสถานการณ์โควิด ลูกนกก็เลยต้องเนรมิตรถเจ้าของเป็นห้องนอนนะสิ <laughs> เห็นบ่นี่ อันนั้นหมอน หมอน อันนี้คือ อันนี้คือเบาะคนนั่ง เบาะคนนั่งข้างๆนะครับ นี่ เราก็ถอด ถอดพนักอันเนี้ยออก แล้วเราก็เอนลงไป แจ๊สมันดีอย่างหนึ่งคือเนี่ย มันถอดหัวออกแล้วมัน มันก็เป็นเบาะ เป็นเบาะ เป็นเตียงให้เรานอนได้พี่น้อง เออ รถแจ๊สน่ะ คือเลิศอีหลี มัน มันทำให้เราเป็นเตียงนอนได้นะครับ ก็นอน นอนประมาณ กึ่งหลับกึ่งตื่น สองสามชั่วโมง เทิงเป็นห่วงแม่ เผื่อเลาช็อกเลาหยังก็ โทรศัพท์ก็อยู่ข้างตัวตลอดนะครับ แล้วก็หกโมงเช้าก็ ขึ้นไปอาบน้ำ อืม ขึ้นไปอาบน้ำให้แม่ <laughs> นะครับ ขึ้นไปอาบน้ำให้แม่เฮ็ดจั่งใดลูกผู้เดียว ลูกผู้หญิงก็บ่มีก็ ก็ต้องอาบให้นะครับ อาบให้แม่ถูสบู่ถูอะไรให้นะครับ เปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็ อาการปวดหัวก็ดีขึ้นตามลำดับครับ แต่ว่าก็ยังมีอาการวิงเวียนอยู่นะครับ มีอาการวิงเวียนอยู่ หมอก็ฉีดยาให้ ตอนนี้ก็ ก็ดีใจนะครับที่ที่เราหาโรค หาสาเหตุของโรคได้เจอและเร็ว ถ้าคิดว่า ถ้าหาได้ช้าเนี่ย ถ้าเกิดมันหลอดเส้นเลือดมันแตกขึ้นมาเนี่ย อันตรายมาก อันตรายทั้งคนป่วย คนไข้และ และญาติที่เฝ้าก็จะลำบาก เพราะว่าเอฟเฟกต์ต่อมาผลที่จะเกิดกับคนไข้เนี่ย คือเขาหนึ่งละเขาไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ ถ้ากรณีที่เส้นเลือดฝอยมันแตกนะครับ เออ อาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต นอนติดเตียงนะครับ อ่า หนึ่งละ หรือ อ่า เกิดเหตุบ่คาดคิด ก็อาจสิเสียชีวิตได้ ถ้าเกิดหน้าทรงตัวบ่ทันนะครับ เลือดแตก เลือดคั่งในสมองหลายจั่งซี้ ก็เป็นโรคอีกโรคหนึ่งที่เป็นโรคยอดฮิต <coughs> รองจากโรคหัวใจนะครับ อ่า พี่น้องผู้ใด พ่อแม่พี่น้องหรือว่าตายายผู้ใดที่ป่วยก็พยายามสังเกต ถ้าเกิดมีปวดหัว ปวดหัว มือชา ขาชา ปากเบี้ยวนะครับ ลืมตาไม่ขึ้นจั่งซี้ ให้ฟ้าวส่งโรงพยาบาลเด้อครับ วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ อาการป่วยของคุณแม่นะครับ เดี๋ยวดูนกว่าสิไปหารีสอร์ทแถวเนี่ยนอน แล้วก็อาบน้ำ แล้วก็นอน พักผ่อนจักชั่วโมงสองชั่วโมง เดี๋ยวสิออกมาโรงพยาบาลใหม่นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับ ขอบคุณกำลังใจ อ่า ทั้งทางทาง เฟซบุ๊ก ทางข้อความแม่ๆพี่ๆน้องๆหลายท่าน อ่า แสดงความ อ่า <coughs> อ่า เป็นกำลังใจให้นะครับ ทั้งแม่แล้วก็ครอบครัวก็ต้องขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับ เป็นตัวแทนคุณแม่ ขอบพระคุณนะครับ คำอวยพรขอให้หายเร็วๆ ขอให้แข็งแรงเร็วๆเนี่ย ขอบพระคุณทุกท่านที่อวยมาอวยพรด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตอาการให้เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับ บ๊ายบาย